อันนี้ก็ต้องลองดูว่าทางประธานรัฐสภาเพราะอยู่ในอำนาจของท่านประธานรัฐสภานะครับท่านจะบอกมาท่านจะมีแนวออกมาว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
คิดยังไงว่าถ้าวันนี้เสียงของการโหวตว่าเรื่องญัตติซ้ำมันจะเป็นเสียงข้างมากกว่าทางพรรคร่วมรัฐบาล ยืนยันในเรื่องของความคิดว่ามันเป็นการสกัดคุณพิธาให้ตก
ก็อันนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับจริงๆแล้วในกระบวนการนี้เราก็เห็นนะครับในการที่จะพยายามจะขัดไม่ให้กับทาง8พรรคร่วมเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ได้มันก็มีการกระบวนการต่างๆนานาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยาวนานแล้วตั้งแต่มีการผลการเลือกตั้งออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่หวั่นครับ8พรรคร่วมเราก็ไม่หวั่นที่เราจะต่อสู้ต่อไปเพราะเราจะยืนเคียงข้างประชาชนยังไงก็ตามเนี่ยมติฉันทามติของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหลักจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องยืนจุดยืนของเราให้ได้ในฝั่งประชาธิปไตยครับ
จะมีการนัดหมายกันไหมคะพรุ่งนี้หลังจาก
ในกรณีถ้าหากทางสวเขายืนยันชัดเจนว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องไม่มี
ถ้าชื่อเปิดไปจะ นัดหมายกันเมื่อไหร่คะ
สักครู่นะครับยังไงนะ
ค่ะทางสวเขายืนยันชัดเจนว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการ8พรรคในการจัดตั้งด้วยทางพรรคเป็นธรรมมองว่ายังไง
ในพรรคเป็นธรรมเราก็มองว่าสมการนี้จริงๆมันก็ไม่ถูกนะฮะสมการนี้จริงๆแล้วมันมีสมการเดียวจริงๆในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้สมการของฉันทามติของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ14 ล้านเสียงที่มาให้กับก้าวไกลเนี่ยก็บอกชัดจริงๆนะครับและรวมกับ8พรรคร่วมเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ย72 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วว่าอยากจะเห็นว่า8พรรคร่วมนี้มีการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นความชอบธรรมเรามีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรมากเยอะกว่าอยู่แล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ในประเด็นนี้จะมีคนพยายามที่จะผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านตรงนี้เรามองว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงบ้าง
ก็ต้องไปสุดทางครับถ้าสมมติสุดทางแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ดีสุดนะครับผมว่าฝั่งประชาธิปไตยเราเองเนี่ยเราก็ยังมองครับว่ายังไงก็ตามเราก็จะสนับสนุนนะครับฉันทามติของพี่น้องประชาชนครับ
ถ้าอย่างนี้พรรคเป็นธรรมจะเดินตามก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
คือพรรคเป็นธรรมเรามีจุดยืนตั้งแต่วันแรกนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ย พี่น้องประชาชนต้องมาก่อนนะครับอำนาจของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเป็นธรรมเรามีจุดยืนอย่างเดียวกันว่าเราจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
ก็พร้อมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านร่วม
พร้อมครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ